สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจและขาดไม่ได้ในตอนนี้นะคะ ก็คือเรื่องของ business messaging นั่นเอง เพราะว่าตอนนี้เป็นเทรนด์ที่ทุกคนบนโลกเนี่ยใช้แชทกันอย่างเป็นประจำค่ะ ดังนั้นเจ้าของธุรกิจอย่างเราจะพลาดช่องทางนี้ได้อย่างไร งั้นลองไปฟังกันจากปากของ Meta Business Partner กันดีกว่าค่ะว่าเทรนด์ในตอนนี้เป็นอย่างไร แล้วพวกเราที่เป็นเจ้าของธุรกิจจะสามารถประยุกต์ใช้เรื่องนี้ได้อย่างไรบ้าง ลองไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีนะคะ Meta Business ทุก partner ทุกท่าน สวัสดีค่ะ
ผมทรัมป์นะครับ ซี อี โอ จาก เพจ สามหกห้า ครับ ก็ เพจ สามหกห้า เนี่ยเป็นระบบจัดการนะครับ social commerce นะครับแบบครบวงจรเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อคิตตี้สุชยาจำปาทิพย์นะคะ ก็เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์การตลาดให้กับข้าวเจ้าแชทบอทนะคะ
สวัสดีครับ ผมอาร์ตชนะการนิรัชวานนะครับ ปัจจุบันเป็น ซี อี โอ และ Co-founder ของบริษัท Robolingo หรือที่รู้จักกันในชื่อ ซี วี เอ ไอ นะครับปัจจุบันเนี่ยเราพัฒนาระบบที่เรียกว่า เอ ไอ Chatbot นะครับ หรือระบบตอบกลับอัตโนมัติผ่านช่องทางแชทนะครับ
ขอเกริ่นก่อนว่าคนไทยเนี่ยใช้โซเชียลมีเดียเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Instagram เนาะ แล้ว Messenger กับ Instagram Direct เนี่ยก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันนะคะที่ช่วย support ในการพูดคุยติดต่อกับเพื่อนหรือว่าลูกค้านั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยพ่อค้าแม่ค้านะคะก็เลยเห็นช่องทางเหล่านี้แหละค่ะ หันมาขายของออนไลน์กันในทาง Facebook แล้วก็ Instagram กันมากขึ้น แต่ในช่วงแรกๆนะคะก็จะมีแค่บางเฉพาะกลุ่มนะคะ หรือว่าเฉพาะช่วงอายุคนเท่านั้นที่เขาจะซื้อของออนไลน์กันเนาะ แต่ว่าพอช่วงโควิดมาเนี่ยตอนล็อกดาวน์นะคะ ทุกคนก็ต้องหันมาซื้อของออนไลน์กันมากขึ้น ถึงตอนนี้เนี่ยจะผ่อนคลายแล้วคนออกไปใช้ชีวิตไปเดินห้างแล้ว แต่ว่าคนเนี่ยก็ยังชินในการซื้อของออนไลน์อยู่นั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยก็คือเทรนด์เอ่อเขาเรียกว่าไลฟ์สดกำลังมาเลยนะคะ คนเนี่ยก็โอ้โหดูไลฟ์กันทั้งวันทั้งคืนนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้แหละค่ะคิตตี้เชื่อว่าเป็นช่องทางนะคะที่เอ่อทุกธุรกิจเนี่ยไม่ควรมองข้ามเลยค่ะ
ใช่เลยค่ะ พฤติกรรมของผู้บริโภคตอนนี้นะคะ ก็คือมีการซื้อขายออนไลน์กันมากขึ้น สินค้าที่เข้ามาขายก็มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ไลฟ์สดก็เกิดขึ้นมากมายค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังอีกสองท่านกันค่ะว่าทั้งสองท่านนี้มีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง
เอ่อขอเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ก็จากประสบการณ์แล้วก็จากลูกค้าเราที่เข้ามานะครับ เรามองว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่จะเริ่มขายเนี่ย มันก็จะมี สาม ทางแรกก็คือขายผ่านแชทหรือว่า messaging นะครับ ก็คือเปิดเพจ Facebook เปิด ไอ จี นะครับ แล้วก็เริ่มขายเลยนะครับ ทางที่สองก็คือเป็นในเรื่องของ Marketplace นะครับ เอาของไปวางบน Marketplace ต่างๆที่เขามีในตอนนี้นะครับ และทางที่สามก็จะเป็นเรื่องของการทำเว็บไซต์หรือว่า brand dot com นะครับ ในการสร้างเว็บไซต์แล้วก็ให้คนเข้าไปซื้อนะครับ ซึ่งธุรกิจที่เริ่มต้นเนี่ยอยู่ดีๆจะไปเริ่มทำเว็บไซต์มันก็ยังไม่มีฐานลูกค้านะครับ หรืออยู่ดีๆเอาของไปลง Marketplace บางทีก็ยังจะไม่ได้มีคนมาซื้อนะครับ คราวนี้สิ่งที่เราเชื่อว่ามันง่ายที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องของการ เริ่มต้นด้วยการแชทหรือ messaging นะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นเทรนด์อย่างมากนะครับแล้วก็มีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆว่าคนเริ่มขายส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มที่ Facebook เริ่มที่ ไอ จี แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะการแชทบางทีก็รวมไปถึงการไลฟ์ขายของด้วยนะครับ
แล้วฝั่งทางคุณทรัมป์ล่ะคะ
ครับก็จากที่เพจสามหกห้าเราเอ่อ operate มาประมาณ สิบ ปีนะครับคิดว่าเราอยู่ในตลาดมาพอจะเห็นเทรนด์ที่อยากจะมาอัปเดตให้ฟังได้ จากช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าการขายของผ่านทางโซเชียลเนี่ยนะครับจะเป็นของที่จำเป็นหรือของเฉพาะกลุ่มซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความเป็น entertainment มากขึ้นนะครับมีความเป็นบันเทิงมากขึ้นนะครับเราจะเห็นได้ว่าระบบแชทเนี่ยเหมาะกับตรงนี้มากๆเลยนะครับเพราะว่าการซื้อผ่านแชทเนี่ยลูกค้าสามารถจะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ขายได้นะครับสามารถจะแชทไปนะครับคุยกับผู้ผู้ขายได้ผู้ขายก็ upsell ได้นะครับขายของได้มากขึ้นนะครับแนะนำสินค้าได้นะครับนู่นนี่นั่นนะครับรวมถึงอีกเทรนด์หนึ่งเลยที่กำลังมานะครับก็คือการไลฟ์สดนะครับซึ่งพอเรามี live commerce เนี่ยตัวนี้ก็จะทำให้ลูกค้าสามารถจะแชทเข้าไปนะครับบอกแม่ค้าได้ไปขอดูเสื้อตัวนี้ได้ไหมใส่แบบเปิดไหล่ให้ดูได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นเรียกได้ว่ามีปฏิสัมพันธ์ที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้โอกาสในการขายของทางร้านค้าเนี่ยมีมากขึ้นด้วยครับ
โอ้โห ดูจากจุดร่วมของเทรนด์ที่สำคัญมากๆตอนนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ แล้วก็รักษาความสัมพันธ์ ระหว่างแบรนด์กับลูกค้าไว้นะคะ เพราะว่ายิ่งถ้าเราทำเรื่องนี้ได้ดีมากเท่าไหร่เนี่ย ก็จะยิ่งช่วยให้แบรนด์สามารถเก็บรักษาฐานลูกค้าเอาไว้ได้ดีมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะคะ และแน่นอนค่ะว่าในการที่เราจะรักษาความสัมพันธ์หรือพัฒนาความสัมพันธ์กับลูกค้านะคะ เรื่องของการแชทหรือว่าการ message เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ขาดไม่ได้ แม้กระทั่งการไลฟ์ก็คือการที่เราเนี่ยแชทคุยกับลูกค้านะคะ เพื่อนำเสนอในสิ่งที่ลูกค้าต้องการได้อย่างทันใจ บอกได้เลยค่ะว่านี่คือโอกาสทางธุรกิจแห่งอนาคตอย่างแท้จริง